สวัสดีครับพี่น้องบือซุ้อสุคนน้องมือนี้บียอดกับยูทีไอร้านอาหารเนาะซึ่งว่าเป็นคนล่านาพี่น้องทํางานอยู่นี่ก็คือป้ากับลุงบียอดนั่นเองพี่น้องที่เพื่นอนได้มาเห็นงานอยู่ตรงนี้มือนี้บียอดจะมาถามเนาะว่าเพื่อนเห็นงานอยู่นี่เป็นได้ก็มมือซึกเพื่อนเนาะแล้วก็แบบว่าเลี้ยงครอบครัวกุ้มบอ่อหรือว่าได้เงินหลายบ่อแต่ละเดือนเนาะเดี๋ยวมือน,นี้บียอดจะมาสอบถามแล้วก็ถ่ายภาพรบรรยากาศเนาะในห้าในเรื่องเนาะ สบายดีสบายดีสบายดีจ้าเออสดีครับสวัสดีครับมื่อนี้มาลินเนาะมาลินก็เถอะว่าบยยอดจะได้มาทํางานนะแต่ว่ามามาลินยังมาถามเปล่าเป็นอะไรความมู้ซึกที่แบบว่าได้มาเห็นงานในประเทศไทยนะกะดีห้ายกะออคือคือแบบว่ามาทํางานในประเทศไทยนี่มู้สึกดีนะแนนอนว่าบยยอดจะเข้าใจแล้ละแต่ว่าคือ จากการมาทำงานในประเทศไทยเนี่ยจะปีแล้วโอ้หลายปีแล้วสิบสิบกว่าเลยอะเอาเริ่มต้นมาใหม่สิบสิบกว่าปีแล้วเนาะแล้วก็ได้ได้อย่างไงจากหลาายยอ่ง้จากการมาทำงานในประเทศไทยเนี่ยได้อย่างไงได้หลายอย่างอยู่ถั่วก็ได้ทั้งประเทศไทยแม่โอ้ ได้พัวอยู่ประเทศไทยอีกคือมีมีม,มีได้ได้รถจักรรถเหนือน,นกับเลี้ยงรู้ขย้อนประเทศไทยนะแมนอืมได้ย้อนอยู่ประเทศไทยมีรถมีดินได้พัวกันประเทศไทย <c oughs> อ,อันอันอนอันนี้จนได้ว่าอันนั้นนะพี่น้องนาะอันนี้แรงงานอันนี้เป็นเป็นคนประเทศอะไรกันเนี่ยอ,อ๋อเป็นคนเมียนมาเนาะเป็นคน เพื่อนจนเพื่อนจนหัวนะพี่น้องเพราะว่าโบแมนแต่ได้บ้านเนาะได้รถได้ที่ดินกับย้อนว่าประเทศไทยและสิ่งสําคัญได้ผัวกับเช่นประเทศไทยพี่น้องเนาะอันนี้อันนี้มานอันนี้มันย่อมไ่ได้เตรียมนะแต่มาเพื่อนเพื่อนเล่าเองเนาะเพื่อนเล่าเองบ้านอ่าได้ที่ประเทศไทยหมดอ่าไม่ก่อนที่ทางบ้านต้องบอกเนี่ยอืม คือพี่พี่มาทํางานในกี่ปีแล้วยี่สิบปียีปีแล้วคุพี่มาก่อนพี่มายพี่มาทำงานี่แงก็ส่งกันที่าเนี่ยแต่แตแต่ทำงานคนละที่อะทไมที่พี่ผู้รับาอทาแล้วก็มีบรบริษัทเขาอ๋ออ๋อแล้วก็เขาก็ทำเบรถ้าจะรกบริษัทลึงกับตัไทยอ๋ออ๋อที่คือทีรมส่นครในไม่สอไม่ถ่ายเนเนี่จะมีบริัทสดเด็ถ้าจะบอเาาะอให้ทา ตอนนี้ไม่ถามอ๋อถามต่อเลยถามต่อถามต่อว่าเป็นยังเจ้าคือบเหตุเรียกอยู่แล้วเป็นไงถามบวเหุเรียกโอ <c oughs> ตะยบาทเยเเรียกอยู่แล้วเขากะมันบวมีบวงานเดียวน่งนะมียูแต่แบบว่ามันไม้หน่อยแมนอ่าได้หน่อยอนหนึ่งกับแบบขวาเฮาแบบลงมาอย,อยู่นี่แล้วมันแบบมันมันเคยแล้วเออมันเคยแล้วกลับบ้าน็บติดนะมันบติดถามมีบวบานเฮามี แต่เฮาบูชินอ่ะเฮาเคยมาอยู่นี่ประเทศไทยนี่ในเมือแมนว่าเคยมาตอนอยู่บ้านอะอยู่ในเมืองหรืออยู่บ้านนอกตอนอยู่บ้านอยู่ในเมืองโอ้เป็นคนในเมืองอยู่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 แข่งเลยสวรรค์ในเขตสวรรค์ในเขตเมืองเมืองไมาอุทุมพรโอ้คนมาทํางานในหลายเมืองอุทุมพรนะหลายเมืองอุทุมพรแล้วฮู้ซึกอยากกลับบ้านในวันนี้หรือว่ายังบ่ทันได้คิดบทันนิคิดอยากกลับบ้าน บอยากกลับเป็นอะเขาสิออ้นก่อนเจับเขาไม่เอาแล้วมันมาที่ไหนนี่กะเขาสิ้นอยอู่เขาสิ้นอยู่บ่อลนี่แล้วเขากลับไปกับจั๊กสีเ,เห็ดจังใดเขาบวเคยเขาวขาข่บบาพืูนกับใหญ่อยู่นี่นะประทเทศไทยมาแต่มาแต่ยังสาวพูววัวมาแต่น้อยๆล้วมาแต่น้อยๆผัวจนได้ผัวอยู่พี่ออะไรผัวสองคนอะไรอยู่ทีคนเดียวโอ้คนเดียวผัวคนเดียวจนได้ผัวสองคนเลยผัวคนเดียวนี่แหละเอายังไงอ่ บบเคยไ,ได้ว่าแล้วอันซาสวรรค์กับเปล่าตะเขะพอดีมันจะเป็นในเพลงเนาะเออมันจะเป็นในเพลงเอ้าได้สักกับเปล่ากับตะเขะเนี่ยอยู่นี่ดีกว่ากานว่าเห็นหน้ากรับมันเพราะเพราะจะได้กินเนาะการเห็นหนาเลยเห็หนาหหนาได้เข้าเออได้เขา้ามีเงินได้อ่ากินแต่เข้ากับโบได้นเนาะ มันเป็นไรเราก็อยู่นี mm ่แหละ้ผัวเลี้ยงตอนนี้ยูจะปีอะไรตอนนี้ปีสิบสองปีสิบสองปีสิบสองยังหลายปีอยู่เดิยังสิบกว่าปีเนาะยังหลายปีอยู่อ๋อก็ไม่แล้วไม่หลับแล้วเพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะหกสิบตอนนี้ห้าสิบห้ายังหลายปีอยู่แม่นยังหลายปีอยู่รู้สึกว่าปีแล้วเรากับบ้านเนี่ย วนี่เมอก็กลับบ้านแล้วใช่ไหมซื้อไหมจะมาถูวันอะไรหน่ฟพี่ซื้อสิบใบสิบใบอ่าชุ่ซื้อเยะไปใช่แล้วก็ซื้อนะไปเสร็จแล้วเัินผัวนะพูณผัวก็ไปหรอกไปชายแนเอาวเนาะบ่เป็นเฮียเราคุบเบาหน่อยเนาะนั่นแล้วอายุอายุซ้ำกันบอกกับแฟนนะห่างกันสักปีสิบสิบปีสิบสองม หัว้าที่สงอันนี้พี่ว่าสี่สิบสองสิบปีสิปีนะก็มักงโงยไปนะไปเนี่อห้สิบี่ห้าสิบห้าแล้วจอยก็สี่สิบสองได้ปกตบมากกว่านี่ค่ะภาพบรรยากาศน้องเนาะเดี๋ยวเราจะถ่ายใน่ทยบ้งนะ ท่านเพิ่นก็ตั้งอยู่ที่ไอ้ปทุมพี่น้องเนาะปะทุมท่านี่ซื้อร้านว่าต้มเส้นเนาะตีนไก่เนาะบ่ไก่ฉีดหมูยอเนาะอันนี้บ่ยัดกะอาจติดกับโขดกวาดไฟเนาะอันนี้คือภาพบรรยากาศร้านเพิ่นเนาะพี่น้องอันนี้จะเปทานนา่านใน,าาน,นด้านทางเนาะในด้านทางเยอะ คือว่าบเบญจก่าได้มาพักอยู่กับลุงเนาะกับป้าเพราะว่าเยญดก่าให้เห็นพี่อนเนาะอย่างเบชนมีงานเนาะก็เลยมาพักมาเศร้าอยู่อยู่มองนี่เบชนะใชตอนนี้บเบญจก่ากำลังซอกงานอยู่เัชนะเนาะเพี่น้องเนาะก็เเป็นภาพบรรยากาศเนาะเป็นภาพบรรยากาศบยญจเถ่ายให้เบิงเนาะนี่คือภาพบรรยาก่าภาพบรรยากาศอยู่ในไอ้ห้องอะไรเนาะภาพบรรยากาศอยู่ใน จังหวัดปทุมธาน,านีนะ